เธอจะไอ้นี่ไปละ
เออ
ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเห็นข่าวแล้วใช่ไหมมันมีดราม่ากับพี่ฟิล์มนิดนึง
อ๋อมันคือดราม่าเหรอ
เออ ก็เป็นดราม่าอยู่เนาะ เพราะว่าที่แบบ
หรอ
ที่มีคนเข้าไปถามแล้วพี่ฟิล์มก็อธิบายอะไร
ผมว่าพี่เขาก็อธิบายปกติในมุมของเขานะ ซึ่งพี่เขาก็พูดอ่ะ ก็มี ก็เคารพในความคิดเห็นของแต่ละคนแหละเหมือนกันเคารพทั้งพี่เราเคารพทั้งคนที่เขาถามคนที่แบบเอามาก่อให้ผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เรียกว่าดราม่าผมว่าจะเป็นความคิดเห็นที่มันอาจจะไม่ตรงกันมากกว่า
ซึ่งพี่ฟิล์มก็อธิบาย
ก็เป็นมุมอธิบายคือพี่ฟิล์มเขาโตแล้วเขาก็อธิบายแบบคนที่เขาโต ผมว่าพี่เขาก็ไม่ได้พูดผิดอะไรในตรงนั้นแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรกับคนที่ไปว่าพี่เขาแต่ว่าผมแบบให้เข้าใจกันดีกว่า
เพราะจริงๆเวลาพี่แจมไลฟ์ก็มี
เออ ก็มีคนก็เข้ามาถามเหมือนกันครับซึ่งผมอ่านไม่ค่อยทันหรอก
เออ
มันไวมากครับอันนี้ต้องแบบเข้าใจด้วยว่าเวลาพวกเราไลฟ์อ่ะ คอมเมนต์มันเร็วมากมันเร็วมากแล้วบางครั้งอ่ะคืออันนี้อาจจะเป็นแบบ ผมเห็นมีหลายหลายคอมเมนต์ที่อยากจะให้พวกเราเห็นแล้วคอมเมนต์แต่คำเดิมๆคำเดิมๆแล้วมันแบบทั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 บอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
จริงๆอ่ะ บางครั้งแบบอาจจะเปิดโอกาสให้แฟนๆคนอื่นเขาได้แบบคอมเมนต์มาด้วยไม่ใช่แบบว่าคอมเมนต์แต่ซ้ำๆๆๆๆๆกันอันนี้ก็ให้เคารพในพื้นที่ของกันและกันไปด้วย
เพราะจริงๆการไลฟ์ของเราก็เหมือนที่เราก็อยากพูดคุยแชร์กับแฟนๆอยู่แล้ว
ใช่ครับบางประโยคบางอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ เออเราอาจจะอยากตอบแหละพอตอบประโยคนี้ไปปุ๊บไอ้ประโยคนั้นที่เขาพิมพ์มามันเลื่อนไปแล้ว เออซึ่งแบบอันนี้ก็แบบอาจจะ คือบางครั้งเวลาเราไลฟ์อ่ะเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ก็อยากจะให้อยู่ในมุมอย่างนั้นไปก่อนไม่ใช่แบบว่าไปเรื่องอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงถามได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ที่บอกว่าพี่เขาใช้อารมณ์จริงผมว่าไม่ได้ใช้ เขาก็เขาพูดดีๆอ่ะ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม เพราะว่าถ้าเรารู้จักนิสัยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเป็นคนแบบเป็นคนจริงจังอยู่แล้ว
เขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนจริงจังอยู่แล้วแล้วก็คือพี่เขาก็พูดในปกติเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเท่าที่แบบผมดูอ่ะ
เออ
เออ
เพราะแล้วอีกอย่างคือแจมกับพี่ฟิล์มก็ไม่ได้มีปัญหากัน
โอ้ยไม่มีครับ
ได้แต่ทำงานด้วยกัน
นี่ยังโทรมาอยู่เลยตอนนั้นผมต่อกันดั้มพี่เขายังโทรมาอยู่เอ้ยน้องเป็นไงช่วงนี้ ยังถามกันอยู่เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ออกงานด้วยกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนแล้วไงครับแต่จริงๆอ่ะ เราอยู่ในช่องเดียวกันมันก็มีแบบงานที่ต้องมาร่วมกันต้องมาเจอกันผมก็ ต้องไปโปรโมทละครเรื่องใหม่พี่ฟิล์มเขาก็มีงานของเขาคือจะให้พวกผมมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้
ต้องต่างคนต่างมีงานเยอะด้วยกัน
ใช่ครับเอาเวลาแต่ละคนไปนอนกันก่อน เออ